ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคริสตัล พาเลซวางตัว เอ็นดิอาย เป็นเป้าหมายหลักในแนวรุกที่จะเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ โดยตัวรุกเซเนกัลมีโอกาสอำลาโอลิมปิกมาเซย์ เพราะไม่ประสบความสำเร็จที่นั่น รายงานข่าวระบุว่า เอ็นดิอาย วัย ยี่สิบสาม ปี ตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ตลาดซื้อขายเดือนมกราที่ผ่านมา แต่ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามคาดว่าตลาดซัมเมอร์จะมีหลายสโมสรที่พร้อมยื่นข้อเสนอคว้าตัวอดีตกองหน้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เคยมีบทบาทสำคัญพาทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก คริสตัล พาเลซกลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่พร้อมจ่ายเงินในระดับ สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัว เอ็นดิอาย มาผนึกกำลังในแนวรุกฤดูกาล สองสี่ถึงสองห้า ท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของไมเคิล โอลิเซ่ และเอเบเรซี่ เอเซ่ ที่โดนหลายสโมสรใหญ่ตามจีบอย่างหนักเช่นกัน